สวัสดีครับครูบอมจาก MindMap Guru นะครับ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาเรียน Mind Map กันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ช่วยทำให้เราเนี่ย ถ้าเราคิดไม่เป็นระบบนะครับ หรือสมองเราแบบมีข้อมูลแบบฟุ้งซ่านเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นคนที่ขี้ลืม นะครับ อ่านอะไรก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ Mind Map เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ช่วยพัฒนาในสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเนี่ยอ่านแล้วจดจำได้ง่ายทบทวนได้เร็วด้วยนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่า Mind Map เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ครูบอมเป็นลูกศิษย์ของโทนี่บูซานนะครับ ผู้ที่คิดค้น Mind Map ขึ้นมานะครับ แล้วก็แต่งหนังสือนี่มีใครเคย อ่านหนังสือของครูบอมบ้างครับนะครับ มีทั้งหมด 2 เล่มนะครับ 2 เล่ม มี 1 เล่มที่มี 2 ปกคือสีเหลืองกับสีฟ้าที่เป็นแนวนอนนั่นเนื้อหาเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ปกนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหาซื้อได้แค่เล่มทางขวามือนะครับ Mind Map for Work and Study นะครับ ก็ Mind Map ช่วยเพิ่ม พลังการจดและจำของสมองนะครับครูบอมก็ตระเวนสอนมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เลยนะครับ เด็กๆก็เรียนกับครูบอมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์โอ้โหนานมาก มีโรงเรียนก็เชิญไปสอนนะครับ หลายโรงเรียนเลยนะครับ มีทั้งที่สอนกันประจำทุกๆปีก็มีหลายโรงเรียนเลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่เวลาไปสอนเด็กๆนะครับนี่อันนี้ก็เป็น เวลาเด็กๆทำเนี่ยทำแบบไหนนี่ก็เป็นลูกชายครูบอมเองนะครับ ก็ฝึกฝนการใช้งาน Mind Map เป็นหนึ่งเครื่องมือนะครับ จดสรุปจับประเด็นได้เป็นระบบเลยนะครับ ด้วยเครื่องมืออันนี้นะครับ สรุปหนังสือเรียนก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยวาดรูปไม่เก่งก็สามารถทำ Mind Map ได้นะครับ อย่าไปติดกับดักว่าโอ้เราวาดรูปไม่เป็นเราทำ Mind Map ไม่สวยนะมันมีวิธีการแก้นะครับ เราอาจจะเอารูปมาตัดแปะเลยแบบเคสนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ชอบเรื่องไหนเราก็ฝึกทำจากเรื่องนั้นนะครับ เราจะได้มี ทักษะความคล่องนะครับในการวางโครงสร้างของ Mind Map แล้วก็การจับประเด็นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ ความสวยงามเนี่ย มาเพิ่มที่หลังได้แน่นอนนะครับ มีทั้งเรื่องของสรุปบทเรียนนะครับเนี่ยเด็กๆใช้กันทำอะไรได้บ้างนะครับทำให้มันการจดบันทึกของเราเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับทำเรื่องที่เราชอบได้เลยนะครับเห็นไหมครับผลงานเด็กๆแต่ละคนก็โอ้โฮฝีมือทำได้ดีมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของเด็กๆเนาะมีทั้งเรื่องเรียนเรื่องที่ตัวเองชอบนะครับทำอาหารทำขนมอะไรเราก็ประยุกต์ใช้ Mind Map ได้เหมือนกันนะครับคนที่เราชอบก็ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมไปเที่ยวเราก็ยังสามารถสรุปเป็น Mind Map ได้เลยนะครับช่วยได้หมดเลยและนี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะครับก็ของครูบอมก็มีหลากหลายช่องทางนะครับใครอยากติดต่อในช่องทางไหนก็สะดวกช่องทางไหนก็ติดตามในช่องทางนั้นได้เลยนะครับโอเคฝากเอาไว้เท่านี้นะครับใครสนใจชื่นชอบในเรื่องของการสรุปการจับประเด็นแบบในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ Mind Map ก็เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ